มีการอัปเดตแกน ไอ เอ็ม ยู แล้วก็จะทำให้มี Cornering เอ บี เอส แล้วก็ Cornering Traction Control เพิ่มเขาเขาจะใครจะบอกว่า เขาเป็นรถคลาสสิกเนาะไอของแบบนี้ไม่ต้องให้มาหรอก ผมบอกเลยให้มาเถอะ เพราะว่าเครื่องยนต์แรงขนาดนี้แล้วก็ขี่ได้มันสนุกขนาดนี้ คือรถมันแรงมากแล้วขี่สนุกแล้วช่วงล่างดี ช่วงล่างดีจริงๆ Brembo Stylema เลยนะ เป็น Brembo ตัวท็อปที่มีขายในท้องตลาดเราตอน upside down ตัวนี้ก็จะอยู่ในพวกตัวพันพวก superbike เหมือนกันนะกันช่วงล่างติดรถโคตรโหด เป็น Öhlins ที่แบบ build มา suspension เพื่อ Triumph โดยเฉพาะเลย เฉพาะของติดรถเนี่ยโชว์อยู่บนรถเนี่ยจอดเฉยๆก็หล่อแล้วครับรู้ขาดไม่ได้เนาะถ้าผมบอกว่ามันเหมือนรถสปอร์ตเขาให้ quick shifter มาด้วย <laughs> quick shifter เป็น two way นะครับ ขึ้นลงแล้วเป็น Brembo ด้วย แล้วก็ก้านเบรกนะครับ เป็น Brembo ด้วยนะครับ เอ็ม ซี เอส นะ ตั้งค่าได้นะ clip on จะเป็นแฮนด์จับโช้คครับอ่าคันนี้สามารถจัดทรงเป็น truck ตั้นได้ครับ ซื้อรถหนึ่งคันอาจจะจัดได้ สอง ทรงเลยนะ หลับตาขี่นะ ไม่รู้ว่าขี่คลาสสิกอยู่อ่ะ นึกว่าขี่สปอร์ตพวก hyper naked bike หรือ street fighter อะไรอยู่เลยจริงๆนะซิ่งซิ่งอ่ะ ผมว่าคันนี้เป็นตัวจบได้เลยนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Speed Twin พันสอง นะครับ RS นะ ตัวนี้เป็นโมเดลโฉมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อตอนงานมอเตอร์โชว์เดือนเมษาที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็รถ test drive มาแล้วเนาะแล้วก็คันจริงก็ทยอยลงศูนย์แล้วนะครับ มีการอัปเดตใหม่หลายจุดเลย โดยเฉพาะสาย Performance Classic เนี่ยผมว่าคันนี้ควรต้องมาดูอย่างยิ่งเลยนะ เดี๋ยววันนี้มารีวิวเขากันนะครับว่าเขาเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าจับตามองนะสำหรับรถแนว Modern Classic เนาะโมโฉมเก่าเขาเนี่ยก็มีความใส่ performance มาแล้วนะ แต่ยังอยู่ในรูปของคลาสสิกที่ยังมากอยู่ครับ พอมาโฉมนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตอัปเกรดหลายจุดมากทำให้เขามีความเป็น modern classic เต็มตัว แล้วก็ให้ performance มาเต็มแบบแทบจะเรียกได้ว่าไม่กักเลยนะ จัดว่าสุดคันหนึ่งใน สุดคันหนึ่งในสาย modern classic ที่มีขายในบ้านเราเลยครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยเขาเป็นพี่ใหญ่ของตระกูล Bonneville อีกซีรีส์หนึ่งด้วยนะครับ เป็นพี่ใหญ่ของตระกูล Speed Twin เนาะก็เป็นเครื่องยนต์ high torque นะครับ เป็นเครื่องยนต์ high torque เนาะแรงม้าและแรงม้าเนี่ยเยอะมากๆ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับ แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นิวตันเมตรนะ คือขอไฮไลท์แรงบิดนะ แรงบิดมาในรอบแค่ สี่พัน รอบนะครับ คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งใจนี่บิดทีนี้หน้าหงายนะ เพราะว่า แค่สตาร์ทเครื่องเนี่ยก็มีประมาณ สองพัน รอบแล้วเนาะ พอแบบบิดออกไปนิดเดียวเนี่ยแรงแรงบิดนี่แทบจะมาเต็มเลยนะ เพราะฉะนั้น top speed มาไวมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด หก เกียร์นะครับ เป็นคลัตช์เปียกนะครับ แล้วก็ แรงบิดเยอะมากมาไวเนาะ แต่ว่าควบคุมง่ายด้วยคันเร่งไฟฟ้าเนาะ แล้วเขาก็มีแกน ไอ เอ็ม ยู แล้วนะครับสำหรับโมเดลนี้ มีการอัปเดตแกน ไอ เอ็ม ยู แล้วก็จะทำให้มี Cornering เอ บี เอส แล้วก็ Cornering Traction Control เพิ่มเข้ามานะ รถก็เลยมีความ safety แล้วก็ขี่ง่าย เครื่องยนต์ smooth มากในระดับหนึ่งในขณะที่เราขับขี่ใช้ความเร็วสูงในการเข้าโค้งเนาะ เมื่อกี้ผมขี่เข้ามาทางสวนสาธารณะตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าผม ตีโค้งเข้ามาเนาะแล้วผมกำลังจะเปิดคันเร่งเนาะพอตอนออกจากโค้งปรากฏว่าไอ้ cornering traction control เนี่ยมันตอนกำลังออกไปเยอะทำให้รถเนี่ยท้ายไม่ปัดนะครับ คือแบบรู้สึกเลยนะว่าเครื่องยนต์มันแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์มันช่วยเราค่อนข้างเยอะจริงๆนะสำหรับโมเดลนี้ปลอดภัยแล้วก็ขี่สนุกมากๆครับ คือเขาจะใครจะบอกว่า เขาเป็นรถคลาสสิกเนาะไอของแบบนี้ไม่ต้องให้มาหรอก แต่ผมจะบอกว่าหลังจากที่ได้ไปลองขี่มาแล้วเนี่ย ผมบอกเลยให้มาเถอะ เพราะว่าเครื่องยนต์แรงขนาดนี้แล้วก็ขี่ได้มันสนุกขนาดนี้ ตอนขี่เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าหลับตาแล้วขี่นะทุกคนผมแบบไม่รู้เลยนะว่าขี่รถคลาสสิกอยู่อ่ะเหมือนขี่พวก hyper naked อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวก street fighter อะไรอย่างนี้เลยครับทุกคนคือรถมันแรงมากแล้วขี่สนุกแล้วช่วงล่างดี ช่วงล่างดีจริง ๆ เออ ขี่สนุกครับ ก็จะมี ระบบเบรกข้างหน้าเนี่ยให้โคตรเต็มเลยนะ ระบบเบรกข้างหน้าเนี่ยเป็น Brembo Stylema เลยนะ เป็น Brembo ตัวท็อปที่มีขายในท้องตลาดเราตอนนี้นะครับ เป็น Brembo แบบลูกสูบแบบ monoblock นะ จุดเด่นคือจะระบายความร้อนได้เร็ว แล้วไอ้เบมไอ้ Brembo Stylema ตัวเนี้ยเราจะเห็นอยู่ในพวกคลาส superbike พวกตัวพันทั้งหลายอะพวกรถสนามครับเขาจะให้มา ไอ้นี่คือให้มาด้วยนะในรถคลาสสิกเนี่ย แล้วโช้คหน้า upside down ของ Marzocchi นะครับ upside down ตัวนี้ก็จะอยู่ในพวกตัวพันพวก superbike เหมือนกันนะ คือมันมาเป็นเซต Happy Meal เลยทุกคน เออ แล้วเป็น Marzocchi upside down แบบจัดจัดท่าได้ fully adjust เลยนะ สามารถตั้งค่าได้จากข้างบนนี้ด้วยครับ คือคือตั้งค่าได้แบบ fully adjust เลยซ้ายขวาแยกกันนะ สปริงกับน้ำมันครับ เป็นอะไรที่แบบหืมช่วงล่างโคตรโหดเลย แล้วรายละเอียดงานดีครับ อย่างบังโคลนเนี่ย บังโคลนข้างบนตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ได้เป็นพลาสติกนะ แต่ <coughs> แต่จุดจับยึดตรงนี้เป็นพลาสติก แล้วก็เหมือนว่าให้การ์ดการ์ดกันโช้คมาอีกชั้นหนึ่งครับ เอ่อคือมีความเป็นแบบเป็นงานละเอียดเนาะ แล้วก็เออเมื่อกี้ลืมบอกเนาะ เป็นเอ่อ Brembo เป็นดิสเบรกคู่นะครับ เป็นข้างละสี่ pot สองข้างแปดนะครับ แล้วก็เป็นจาน floating นะ แล้วก็เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นรถสไตล์ขี่ถนนซิ่งซิ่งแบบชัดเจนมากๆ เป็นล้อหน้าล้อหลัง สิบเจ็ด นะครับ เป็นล้อสปอร์ตเลย เป็นยาง tubeless นะครับ ไม่มียางในครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็ยางเนี่ยจะสังเกตนะครับ ยางกลมมากทุกคน แล้วก็ขอบยางเนี่ยอยู่ค่อนข้างลึกนะ ทำให้รถคันนี้เหมาะกับการเอาไปเทโค้งมาก ซึ่งขี่แล้วเมื่อกี้เทโค้งได้จริง ๆ นะครับ เพราะช่วงล่างเขาดีขนาดนี้เลย เดี๋ยวไปดูช่วงล่างข้างหลังกัน ช่วงล่างติดรถโคตรโหด คือข้างหลังเนี่ยเป็น Öhlins เลยนะครับ เป็น Öhlins แล้วเป็น Öhlins ที่แบบ build มา suspension เพื่อ Triumph โดยเฉพาะเลยนะ ปรับได้ fully adjust เลย ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างครับ เออ ข้างล่างตรงนี้ คือเซตค่าได้เต็มเหนียวเลยนะ เฉพาะของติดรถเนี่ย โชว์อยู่บนรถเนี่ยจอดเฉยๆก็หล่อแล้วครับรุ่นนี้ <laughs> คือของติดรถโหดมาก แล้วก็ช่วงล่างข้างหลังเมื่อกี้ขี่มาเนาะเส้นรอบเมือง แล้วก็ตอนใช้ความเร็วต่างๆ firm มาก ข้างหลังท้ายเนี่ยไม่มีอาการเลยครับ คือเอาอยู่มากช่วงล่างหนึบกระชับ firm สุดๆ แต่ว่าไม่ได้กระด้างมากเหมือนรถสปอร์ตนะ ช่วงล่างมันจะประมาณแบบพวก naked bike ครับ ขี่แล้วแบบให้ feeling ที่ดีมาก คือมันมั่นใจว่าเราคุมรถอยู่แน่นอนครับ ไม่กระเด็นกระดอนเลยขนาดขี่เส้นเลี่ยงเมืองนะ โหดมาก <laughs> ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับอ่าแล้วก็ ระบบเบรกข้างหลังเนี่ยก็จะซ่อนไว้ข้างล่างนะครับ เบรกข้างหลังก็จะซ่อนไว้เนาะก็เป็นสอง pot นะครับเป็นสอง pot นะ ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรนะเป็นสอง pot แล้วก็เป็นจาน floating เหมือนกันนะเป็นดิสเบรกครับข้างหลังก็ยังให้สอง pot เลยนะระบบเบรกมันเลยเนี้ยบสุดๆเลย แล้วก็ ขาดไม่ได้เนาะถ้าผมบอกว่ามันเหมือนรถสปอร์ตเขาให้ Quick Shifter มาด้วย <laughs> Quick Shifter เป็น two way นะครับขึ้นลงครับแล้วทำงานเนียนสุดๆเมื่อกี้ตอนที่ลองขี่วนๆอยู่อ่ะผมขี่โดยที่ไม่ใช้คลัตช์เลยนะลองขี่แบบใช้ Quick Shifter อย่างเดียวเพียวๆเลยอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะเพราะว่าเครื่องยนต์มัน smooth มากเราไม่ต้องกังวลเรื่องการคาเกียร์สูงแล้วขี่ช้าครับเออเราใช้ Quick Shifter เตะขึ้นเตะลงเตะขึ้นเตะลงได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้คลัตช์เลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนาะว่าเครื่องยนต์ชุดนี้มันเป็นแบบมันเป็น gen gen ที่สามแล้วอ่ะมันพัฒนามาแบบดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับเครื่องยนต์เดิน smooth มากไม่สะดุดเลยแล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับมีพัดลมหม้อน้ำอยู่ตรงนี้เนาะอ่า คือดีสุดๆอ่ะ คือแบบ Triumph นี่เขาพัฒนาแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดมากๆเนาะแล้วก็ตัวรถทรวดทรงเนี่ยมันดูเป็นความผสมผสานแบบสปอร์ตคลาสสิกชัดเจนนะครับดูอย่างตัวโมดูลที่ว่าเป็นตัวจุดลิ้นปีกผีเสื้อจ่ายน้ำมันเขาเนาะก็จะมีการแบบ ไม่เป็นแบบเหล็กป่องๆเฉยๆเหมือนพวกตระกูลคลาสสิกที่เป็น ที ร้อย ที หนึ่งร้อยยี่สิบละอันนี้ก็จะเป็นแบบลวดลายแบบมีความหยักมีความ aggressive มากขึ้นนะให้มันดูซิ่งดูสปอร์ตมากขึ้นครับเนี่ยอย่างชุดกระเป๋าข้างเนี่ยก็จะไม่เป็นแบบเป็นกล่องๆป่องๆโค้งๆละก็จะดูแบบมีริ้วรอยมีลวดลายแบบออกแนวรถสปอร์ตเติมเข้ามาอย่างลวดลายบนถังน้ำมันเนี่ยก็จะมีเพิ่มเส้นข้างเนาะก็จะให้อารมณ์แบบสปอร์ตถังน้ำมันก็ยังเป็นทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็เว้าถังน้ำมันให้เป็นจุดหนีบเข่าเนาะถ้าเป็นสไตล์ Speed Twin ถังน้ำมันจะเป็นทรงนี้ครับ ถังน้ำมันเป็นขนาด สิบสี่ ลิตรนะครับอ่าสิบสี่ ลิตรนะก็ไม่ได้กินน้ำมันมากนะครับถึงจะเป็นเครื่องยนต์ high torque เนาะเพราะว่าจุดเด่นของเครื่องยนต์ที่เน้นแรงบิดคือมันไม่ต้องกินน้ำมันเยอะแล้วก็ทำความเร็วได้เยอะนั่นเองครับเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะรีวิวมาหลายคันแล้วสำหรับตระกูลบอยรีวิวประหยัดน้ำมันทุกคันเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาแฮนด์เนาะก็จะมีป้าย Speed Twin เนาะไว้ว่าเป็นตระกูล Speed Twin นะครับ กระปุกน้ำมัน น้ำมันเบรกนี่เหมือนรถแข่งเลย <laughs> สีชาด้วยนะแล้วเป็น Brembo ด้วยแล้วก็ก้านเบรกนะครับเป็น Brembo ด้วยนะครับ เอ็ม ซี เอส นะตั้งค่าได้นะครับคือเป็น Brembo เต็มระบบอะพูดตรงๆนะการเบรกปั๊มเบรก ตัวลูกตัวเบรกเป็น Brembo หมดเลย มันจะเบรกไม่อยู่ให้มันรู้ไปแล้วเบรกตอนเข้ามานะ tail brake เนาะเบรกมันลงน้ำหนักได้ตามมือเลยนะละเอียดมาก ถ้ากดแรงนี่คือหมับคือเอาอยู่อะ <laughs> แล้วก็ก้านคลัตช์นะครับก็จะมีจุดปรับปรับได้เหมือนกันนะครับอ่ามีจุดปรับได้เหมือนกันนะสำหรับก้านคลัตช์ให้เหมาะกับสรีระมือครับ ค่อนข้างละเอียดเลย ไฟเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับสว่างครับไฟสว่างแน่นอน เป็น Full แอล อี ดี แล้วแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะออกแนวทรงสปอร์ตนะก็เป็น แอล อี ดี แล้วเหมือนกันครับ นี่ไฟเลี้ยวก็เป็นสปอร์ตเนาะไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ สวยงามครับสวยงาม แล้วก็ท่อก็จะเป็นท่อทรงสปอร์ตนะ จะไม่ตั้งมากครับอืมเป็นสปอร์ตคลาสสิกนั่นแหละ ตัวรถก็ยังคงความคลาสสิกไว้เนาะอ๋อแล้วอีกจุดหนึ่งคือพักเท้า พักเท้าอยู่สูงมากเลยทุกคน พักเท้านี่แบบขี่แล้วเหมือนรถสปอร์ตเนาะ พักเท้าสูงสูงกว่าตัวเจ้า Speed Twin เก้าร้อย อีก คือพักเท้าสูงมากแล้วมันจะบังคับท่าให้เราหนีบเข่า เข่างอเนาะแล้วก็หนีบกับรถเลย พักเท้านี่คือทำให้เป็นท่าบังคับมาก แล้วก็แฮนด์ต่ำนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองคร่อมให้ดูนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่แบบยอมรับเลยว่าใครที่มองแบบรถคลาสสิกแล้วอยากได้ performance สูงที่สุดในตลาดที่มีขายอ่ะคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะ เพราะเติมมาแล้วทั้งเทคโนโลยีทั้ง performance นะ ขี่ง่ายขี่ดีกว่า gen ที่แล้วจริง ๆ ครับ เออ คันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้าเนาะควบคุมได้ค่อนข้างละเอียดแม่นยำเลย แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นจอแบบดิจิตอลนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีไฟไอคอนต่างๆเนาะเอาไว้บอกค่าต่างๆ ภายในรถนะครับอ่าแล้วก็มีควบคุมด้วยโหมดการขับขี่นะครับอ่าโหมดการขับขี่ก็จะสามารถฟังก์ชันได้ตรงนี้เลย ก็จะมี สาม โหมดนะครับ มี Road Rain Sport นะครับ โหมดสปอร์ตก็จะตืดมากเลยนะ บอกเลยว่าซิ่งสุดๆเลย โหมด Rain ก็จะเหมาะกับมือใหม่ครับ โหมด Road ก็จะ standard นะ โหมดสปอร์ตเนี่ย พวกระบบช่วยเหลือการขับขี่และความปลอดภัยต่างๆ ก็จะทำงานช้าที่สุดนะครับ อ่า เนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆเนาะ เนี่ยอัตราบริโภคน้ำมันก็จะไม่เยอะนะครับ แล้วก็ set trip ได้ นี่ แล้วก็ดูอุณหภูมิดูค่า maintenance นะครับ ระยะ maintenance maintenance ทุกๆ หมื่นหกพัน โลถึง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ถ้าใครขี่ไม่ถึงก็ service ไม่แพงนะเอ่อสำหรับ Triumph เนี่ย คือ หมื่นหกพัน โล ถ้าปีหนึ่งคุณขี่ถึงผมว่าคุณใช้รถคุ้มเหมือนกันแหละ <laughs> service ก็ดูตามระยะทางแล้วก็ดูตามอัตราสิ้นเปลืองที่เราใช้งานก็ได้ครับ ถ้าปีหนึ่งขี่ไม่เยอะก็อาจจะถ่ายแต่น้ำมันเครื่องก็ได้ ทุกอย่างลองคุยกับทางโชว์รูมดูนะครับสำหรับการ service นะ อืมแล้วก็นี้จะเป็นประกับควบคุมระบบเชื่อมต่อมือถือที่จะต้องซื้อเพิ่มเอานะครับ ตัวนี้ไม่มีเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ขี่รถคลาสสิกเนี่ยผมว่าเขาก็จะเข้าใจแหละ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ระบบเชื่อมต่อมือถืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคนที่ชอบรถคลาสสิกจริงๆเขาก็จะไม่ได้สนใจมากนักนะ เอาตรงๆ <laughs> นี้จะเป็นไฟอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟ park เนาะไฟสูงไฟต่ำครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว อันนี้ก็จะเป็นโหมดแตรนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น start stop นะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับ นี่กุญแจเป็นกุญแจดอกอยู่นะครับ เป็นกุญแจดอกอยู่อ่าไม่ซับซ้อนนะ เรียบง่ายครับเรียบง่ายก็ยังคงสไตล์ความเป็นรถคลาสสิกของ Triumph อยู่นั่นเองครับ ส่วนของท่าขับขี่นะครับ ก็ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะ ผมลงเต็มได้ สองขาแบบเหลือๆเลยนะครับ ตัวรถและมิติเล็กมากนะครับ คือถ้าดูภายนอกอะดูแทบไม่ออกเลยนะว่าตัวนี้เป็นตัวเครื่อง พันสองร้อย ครับ มิติตัวรถเล็กมากสรีระเหมาะกับคนเอเชียคนไทยมากๆเลยนะครับ ขาเนี่ยเหลือๆเลยนะ แล้วก็ดูนะท่าขี่นะครับ พักเท้า พักเท้าสูงนะครับ ทุกคนพักเท้าเหมือนรถสปอร์ตเลย เออหนีบกระชับกับถังกับกับตัวรถพอดีพอดีเลยนะ แล้วก็แฮนด์ต่ำนะครับ เป็นแฮนด์บาร์นะ แฮนด์บาร์ไม่ค่อยกว้างนะครับกำลังพอดีพอดีครับอ่าแล้วก็ท่าขี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวจะไปข้างหน้านิดนึงนะครับ มันให้อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยครับ ก็จะประมาณนี้ตุ๊กตาแฮนด์จะไม่สูงเท่าตัว Speed Twin เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ท่าขี่จะ aggressive จะสปอร์ตกว่าจะซิ่งกว่าครับ แล้วก็กระจกมองหลังเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับอมองเห็นด้านหลังชัดเจนนะ อันนี้ดูวัยรุ่นมาก เพราะว่าโมเดลเขาเป็น modern classic เนาะเออ ท่าขี่ก็จะประมาณนี้นะอ่าดูสปอร์ตข้างล่างเนี่ยสปอร์ตชัดมากเออก็จะประมาณนี้ ถ้าใครอยากซิ่งก็ขยับก้นไปข้างหลังได้นะครับ นี่ก็จะเป็นท่าแบบสามารถที่จะหมอบได้นะ แล้วจะสังเกตอะไรนะทุกคนเบาะหลังมันจะชันด้วยนะ ถ้าเป็นพวกตระกูลคลาสสิกเบาะหลังมันจะเรียบครับ แต่ตัวนี้เบาะหลังชันนะ มันให้อารมณ์แบบเป็นเบาะสปอร์ตครับเขาบอกว่าเป็นเบาะที่บิวมาเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็รุ่นนี้ยังมีข้อดีอย่างนะครับ คืออย่างที่รู้กันนะว่า Triumph เนี่ยเขาเลิกผลิตพวกตระกูล Thruxton ไปแล้วนะ แต่ถ้าใครซื้อโมเดลเนี้ย เขามีของแต่งของแต่งศูนย์ตรงรุ่นนะครับ จะเป็นแฮนด์ clip-on จะเป็นแฮนด์จับโช้คครับอ่าคันนี้สามารถจัดทรงเป็น Thruxton ได้ครับ แค่คุณซื้อแฮนด์แต่งจากศูนย์มา แล้วก็หาตูดมดเนาะแล้วก็หาโม่งข้างหน้ามาใส่อะมันก็กลายเป็น Thruxton เป็น cafe racer ได้อีกทรงหนึ่งละ เรียกได้ว่าซื้อรถหนึ่งคันอาจจะจัดได้สองทรงเลยนะ คือแฮนด์แต่งเขาเป็นแฮนด์แต่งตรงรุ่นด้วยนะครับเออแล้วก็อุปกรณ์เสริมที่เราสามารถซื้อเพิ่มได้เนาะก็จะมีเซ็นเซอร์วัดลมยางนะครับ แล้วก็อุ่นมือด้วยนะครับ ซื้อเพิ่มได้อ่าอันนี้ก็คือสำหรับรถที่แบบว่าจัดว่าสุดคลาส แนว modern classic ที่มีขายในท้องตลาดบ้านเราเนี่ย ราคา หกแสนห้าหมื่น เนี่ย ผมถือว่าปกตินะ เพราะว่าได้เครื่อง พันสองร้อย แล้ว performance ขนาดนี้เนาะให้ Quick Shifter แล้วดูของติดรถดิ ข้างหน้า Marzocchi ข้างหน้า โช้คหน้า Marzocchi โช้คหลัง Öhlins ไอ้ดิสเบรกหน้าคู่ Brembo Stema แบบ monoblock คือเฉพาะข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าหลายแสนแล้วนะ นี่คือของติดรถที่เขาให้มาเลยนะ ราคาจัดว่าไม่แพงนะ แล้วก็นี่ยังไม่หักส่วนลด gift voucher ในแต่ละเดือนด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสุดก็ไปซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเอาได้อีกนะ คือดีมากๆ แล้วพละกำลังขนาดนี้มันครอบคลุมหมดที่จะขี่เดินทางท่องเที่ยวด้วยนะ ก็ไปหาชิลขนาดใหญ่มาใส่ซะหน่อยเนาะ แล้วก็ ขี่ในเมืองก็ไม่อึดอัดไม่มีปัญหามาก ขี่มุดออกมาจากในเมืองเมื่อกี้ แล้วก็ปรากฏว่าด้วยความที่มิติรถเขาอะตัวเล็กเนาะ แล้วก็ balance รถเขาดี เพราะว่าพวกชุดเกียร์ต่างๆอะ เขาย้ายลงไปต่ำหมดเลยไง มันทำให้ศูนย์ถ่วงศูนย์ถ่วงเขาต่ำครับทำให้ balance รถเขาดี รถเขาถึงจะโชว์น้ำหนักว่า สองร้อยสิบหก กิโลนะ แต่ว่าขี่แล้วรู้สึกเบาครับ พอเวลาขี่ไปแล้วรถมันลอยไปแล้วอะมันจะรู้สึกเบาแล้วมันพลิกเลี้ยวได้ง่ายมากๆเลยนะ ก็ผมมองว่าใครที่สนใจรถที่สุดสายแนว modern classic อ่ะแล้วเป็นสปอร์ตอ่ะชอบซิ่งซิ่งอ่ะผมว่าคันนี้เป็นตัวจบได้เลยนะครับสำหรับทุกคนจริงๆ คือขี่แล้วบอกเลยว่าสุดมากขี่สนุกจริงๆ หลับตาขี่นะ ไม่รู้ว่าขี่คลาสสิกอยู่อ่ะนึกว่าขี่สปอร์ตพวก hyper naked bike หรือ street fighter อะไรอยู่เลยจริงๆนะ คือแรง torque ดีมากๆ ขี่มันครับ <laughs> โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ผมจะพยายามอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลย สนับสนุนเราได้ด้วยการกดซื้อของอะไรก็ได้ผ่านตะกร้าของเรานะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องเราได้แล้วเลยเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเราจะไปรีวิวรถรุ่นไหนกันต่อก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ